โหน่ง ชะชะช่าปลื้มได้เป็นคุณปู่ อวดโฉมหน้าหลานคนแรก พร้อมตั้งชื่อสุดพีค ได้เป็นคุณปู่สมใจแล้ว สำหรับนักแสดงตลกชื่อดัง โหน่ง ชะชะช่า ที่ล่าสุดเจ้าตัวได้เผยโฉมหน้าทายาทหลานคนแรกที่เป็นเพศชาย ตั้งชื่อว่าน้องบะหมี่ ซึ่งโดยระบุว่าน้องบะหมี่มาแวว ซึ่งหากย้อนกลับไปช่วงเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ดนกภรรยาของโหน่ง ชะชะช่า ได้เผยภาพลูกชายคนโต น้องบุรี กำลังยืนดูภาพอัลตราซาวด์ที่มีเบบีอยู่ในท้องของลูกสะใภ้ ด้วยความดีอกดีใจ พร้อมข้อความสั้นๆว่า บะหมี่หลานคุณย่ามาแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com